จังหวะรู้วัวว่าเขาจะเป็นสัดนะครับ หรือวัวสาว เขาแสดงอาการออกมา ให้เรารู้ว่าเขาจะเริ่มเป็นสัดนะครับ เราต้องอัด หญ้าให้เต็มที่นะครับอิ่มทุกวันนะครับ จะดีมากเลยนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ ช่องสุดาฟาร์ม พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ อาให้วัวกิน นะครับ ในช่วงที่ เขา พร้อมที่จะเป็นสัดนะครับ เรารู้จังหวะนะครับ พี่น้อง เขาเป็นสัดทุกตัวนะครับ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องให้เขากินให้อิ่มนะครับ ไม่ว่าแต่ฟาง ไม่ว่าแต่หญ้านะครับ แต่ทางสุดาฟาร์มจะให้กินหญ้าในช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นประมาณห้าโมงเย็นเราจะเอาหญ้าให้เขากินเต็มที่เลยนะครับ พี่น้อง ตอนเช้ามาท้องเขาก็ยังอิ่มเลยนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาหญ้าให้เขากินก่อนนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เราต้องให้เขากิน ให้อิ่มนะครับ เพราะว่า การให้เขาอิ่มจากหญ้า เขาเรียกว่าโปรตีนธรรมชาติมันต่างกับ การให้เขากินให้อิ่มจากหัวอาหารนะครับ ถ้าว่าเป็นหัวอาหารมันก็ทำให้ระบบสืบพันธุ์มีไขมันเยอะ แล้วก็มีโอกาสผสมพันธุ์ติดยากนะครับพี่น้องให้กินหญ้าแบบนี้ดีที่สุดนะครับ ตามที่ผมได้ สังเกตดู การเลี้ยงมานะครับพี่น้อง ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ